หนูอ่ะชอบเรียนร้องมาก เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูร้องได้ดี หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะต้องเอาดีทางด้านร้องแน่นอน
แองเจิลก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่ขยันตั้งใจในการซ้อมแล้วก็ทำงานคนหนึ่งเขาจะเป็นคนร้องเพลงเก่ง
เขาอารมณ์ดีที่สุด <laughs> ดีที่สุดใน ซี จี เอ็ม
หนูเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดค่ะ <laughs> หนูก็มีมุมจริงจังนะทุกคน เวลาหนูทำงานจริงจริงจังมาก แบบว่าถ้าเกิดว่าหนูเต้นได้ไม่ดีนะ หนูจะแบบเต้นอยู่อย่างนั้นอะจนกว่ามันจะได้แบบ ก็ก่อนนอนอย่างเงี้ยหนูก็เต้นหน้ากระจกประจำเลยค่ะ สมมติว่านี่คือกระจกใช่ไหมหนูก็จะจัดผมก่อน หนูก็จะแบบหนูจะเลือกทรงผมที่หนูจะไว้ไว้ตรงข้างหน้าอย่างงี้หนูก็จะแบบโอเคโอเค ได้แหละแล้วหนูก็จะเป็น ตึงตึงตึงทำท่าใช่ไหมคะแล้วหนูก็จะแบบลองสะบัดผมตรงนี้ดูว่ามันจะสวยไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เต้นแบบ อย่างนี้ ถ้าแบบหนูทำท่านี้ไม่ได้ปุ๊บหนูก็จะแบบ <gasps> ไม่ได้แล้วเราจะทำท่านี้แบบนี้ไม่ได้หนูจะต้องหันหันข้างเพราะว่า ถ้าเกิดว่าหนูหันตรงอย่างเงี้ยมันจะดูหน้าเหมือนผู้ชายไงไม่รู้หนูก็เลยต้องหันข้าง อย่างนี้แล้วก็ต้องห้าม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 หันตัวหมดอย่างนี้นะต้องหันตัวแบบแค่นี้พอแบบนี้จะได้สวย เอาจริงหนูแทบไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยการที่หนูต้องย้ายมาอยู่เชียงใหม่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเออชอบแบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่าก็ อย่างช่วงมต้นใช่ไหมคะหนูก็ไปเรียนซัมเมอร์ที่นิวซีแลนด์แล้วพอกลับมา มสี่หนูก็ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาค่ะ แล้วก็หนูกลับมาช่วงมห้าเทอมสองใช่ไหมคะหนูก็เรียนเทอมสองได้ไม่กี่เดือนค่ะหนูก็มา อ ซี จี เอ็ม เลยแล้วหนูก็เลยต้องย้ายมาอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยค่ะ ก็หนูชอบไปคาเฟ่ค่ะแต่นอกจากไปคาเฟ่แล้วหนูก็ชอบถ่ายรูปด้วยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราได้ถ่ายรูปเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราได้เก็บแบบความทรงจำในชั่วขณะนั้นใช่ไหมแบบเก็บ moment ณตอนนั้นและที่หนูไปคาเฟ่เนี่ยจริงๆแล้วคาเฟ่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปะเหมือนกันแต่เป็นศิลปะที่อร่อยนะเพราะว่ามีเค้กขาย <laughs> หนูก็เลยชอบไปค่ะเหมือนแบบเวลาเราไปคาเฟ่ใช่ไหมแล้วก็หามุมสวยๆถ่ายรูปลง Instagram อย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่ง Instagram อ่ะก็เหมือนเป็นแกลเลอรี่ของหนูที่หนูจะได้แบบให้ดูมุมมองการมองศิลปะของหนูให้กับแฟนคลับดู Angel จุด ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Official ค่ะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปติดตาม follow hashtag Angel Color Palette ของหนูด้วยนะคะ หนูจะลงแบบว่ามุมถ่ายรูปสวยๆของหนูเวลาไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ใน hashtag นั้นไปดูกันได้นะคะ แต่ละคาเฟ่เนี่ยก็จะมี detail ที่ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นร้านนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแบบว่าแต่งเป็นแบบว่าแผ่นเสียงเก่าๆ ดูแบบวินเทจวินเทจค่ะ ค่ะก็สมมุติว่ามันจะมาร้านนี้ใช่ไหมหนูก็จะ search ดูใน Instagram ก่อนว่าคนที่เขามาก่อนน่ะเขามาถ่ายมุมไหนบ้างแล้วก็ดูว่าร้านเนี่ยเป็นสีอะไรตกแต่งแนวไหนค่ะหนูก็จะต้องเลือกสีมาเออเพื่อที่จะได้เข้ากับร้านได้ค่ะแบบว่าเข้าได้ทุกมุมอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกว่าวันเนี้ยแต่งตัวมาเข้ามากเพราะว่าแบบแอบวินเทจนะทุกคน
ก็คือสำหรับหนูว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันต้องคุมโทนไงหนูก็เลยต้องทำการบ้านมาก่อนเหมือนแบบถ้าเกิดว่าแบบร้านมันแบบว่าเป็นสีแดงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใส่แบบสีคู่ตรงข้ามมาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่แซบเอ้ยแต่ความจริงมันก็สามารถแซบได้ถ้าเกิดว่าเรามองในอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันก็แล้วแต่ตัวเราที่เป็นคนมองด้วยมันก็แล้วแต่ว่าแบบ เรามองศิลปะนั้นเป็นแนวไหนอะไรอย่างงี้ หนูเท่จัง ค่ะก็อย่างร้านนี้นะคะก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะก็จะเป็นแบบทำเป็นแบบว่าคาเฟ่ที่มีหนังสือให้เราอ่านเป็นหนังสือเก่าๆแล้วก็จะมีแบบว่ากระดาษอะไรเงี้ยมาเขียนเขียนเป็นข้อความเป็นโค้ดน่ารักน่ารักค่ะ จริงๆแล้วกินเป็นรองเพราะว่าหนูอะกลัวอ้วน <laughs> แต่ว่าแบบเวลาไปทุกครั้งก็ต้องสั่งกินใช่ไหมคะ อย่างคราวนั้นอะหนูไปกับไข่หวานใช่ไหม ทุกคนไข่หวานอะไม่ยอมกินเลยเพราะว่าน้องอาจจะลดน้ำหนักอะหนูก็ต้องสั่งกินเองเพราะถ้าไม่งั้นหนูก็จะเข้าร้านเขาไม่ได้ <laughs> แต่ว่าหนูก็เลยต้องจำใจสั่งค่ะเพราะว่าหนูอยากเข้าไปถ่ายรูปเพราะว่าหนูอะดูมาแล้วว่าร้านเนี้ยมันสวยมากมุมนี้มุมนี้หนูก็วางไว้ว่าหนูจะไปถ่ายตรงนี้ค่ะ แล้วหนูก็จะเอามาจัดใน template เพื่อที่จะลง Instagram ค่ะ เหมือนเราอะไม่ไม่ได้วาดรูปเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็เลยรู้สึกว่าการถ่ายรูปก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะที่หนูสามารถทำได้ดี สำหรับเป้าหมายหนูนะคะในวันนี้นะตอนนี้ขณะนี้เลยนะหนู หนูมีเป้าหมายว่าหนูอยากเป็น center สักเพลงหนึ่ง ค่ะแล้วค่อยกระโดดกระโดดขึ้นไปไม่อยาก แบบว่าตั้งไว้สูงเกิน เดี๋ยวจะล้ม <laughs> ตอนเด็กอะหนูมีความฝันอยากเป็นนักแสดงทุกคนเพราะว่าหนูสวยไง <laughs> แต่ว่าความจริงแล้วอะ <laughs> พอโตมาใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าแบบ เออการการได้ทำอะไรใหม่ๆอะมันก็แบบ ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หนูอยากทำแบบเหมือนอย่างเล่น เอ็ม วี แสดงละครซีรีส์เล่นหนังอะไรเงี้ยมันก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆอะไรเงี้ยหนูก็อยากลองทำดูค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็เคยแบบเป็นเอ็กซ์ตร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าตอนนั้นหนูเด็กมากเลยอะอ้วนมากเลยทุกคนอย่าไปดู <laughs> หนูเขิน ค่ะก็ในวงหนูก็สนิทกับพี่ฟอร์ที่สุดจริงๆแล้วหนูว่ามีแก๊งใช่ไหมแต่ในแก๊งอ่ะมันก็จะมีคนนึงใช่ไหมที่เราแบบว่ารู้สึกว่าสนิทที่สุดสามารถไว้ใจได้สามารถเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพี่ฟอร์ค่ะคือหนูว่าชอบอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกได้รับพลังบวกค่ะซึ่งแบบเวลาอยู่กับพี่ฟอร์อย่างเงี้ยคือแบบพี่ฟอร์เขาตลกใช่ไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบอยู่กับเขาแต่ว่านอกจากพี่ฟอร์เขาตลกแล้วเวลาเขาทำงานเขาก็จริงจังมากเหมือนกันแบบเขาสามารถช่วยเหลือหนูได้แบบแทบทุกเรื่องเลยค่ะทุกคนแบบไม่สบายเต้นร้องเพลงคือทุกอย่างแบบหนูรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเหมือน สบายใจอะไรแบบเนี้ยก็เลยชอบอยู่ด้วย หนูคิดว่าอยู่แล้วแหละว่ามันต้องหนักเพราะว่าหนูว่าดูเซนไปของรุ่นพี่ บี เอ็น เค ค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่เคยลองสัมผัสกับตัวเองไงก็คิดว่าแบบมันก็หนักแหละแต่มันก็มันต้องเราต้องทนได้อะไรอย่างงี้แต่พอเข้าไปจริงๆอ่ะวันแรกคือพวกเราทุกคนกลับไปแล้วแบบปวดขามากจนหนูแบบต้องมานั่งแช่น้ำอุ่นกับน้องฟ้าใส <laughs> นั่งคุยกันโอ้ยปวดขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนพอเราได้เรียนใช่ไหมคะก็ทำให้เราแบบ skill มากขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกค่ะที่ได้ไปเรียนสนุกมากทุกคนเคยดูบาร์บี้ไหมคะที่มันจะเป็นแบบว่าอยู่กันแบบหลายๆคนสองเออสิบสองคนพี่น้องอ่ะโหความฝันหนูเลยแล้ววันนี้หนูมีจริงๆแล้วหนูชอบมากเลย <laughs> รู้สึกว่าเหมือนแบบมีน้องสาวเต็มเลยอะแบบเวลาแบบอยากกินอะไรใช่ไหมก็เดินแบบเคาะๆเจ๊เจ๊มีขนมไหมแล้วพี่พี่มีอันนี้นะแล้วก็มาแบ่งกันนะสนุกมากหนูก็รู้สึกว่า happy ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ